ก่อนอัดวิดีโอนี้ผมก็ทดสอบแล้วครับว่า มันจะมีซอมบี้ออกมาแล้วก็มี อุ้ย ตกใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mod Spotlight Extra Utility นะครับ Mod Extra Utility เป็น mod ที่ อืม มีเพิ่มอะไรล่ะ ก็ตามชื่อมันเลย Extra Utility ก็คือจะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นครับ หลายแบบเลย หลายประเภทมากๆ ถ้าลองไปดูนะครับปุ๊บ Extra Utility คุณก็จะเห็น ว่าเออของหลายประเภทมากเลย เยอะแยะเลย แล้ว mod นี้ก็จะมีเพิ่มระบบต่างๆ อย่างเช่นระบบค้าอัตโนมัติ ระบบท่อส่งอะไรพวกนี้ก็มี เห็นไหมครับข้างหลังเนี่ย ก็จะมีระบบท่อส่งอยู่ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้โชว์ ระบบคร่าวๆนะครับ ระบบแบบไม่ละเอียดว่า ใน mod นี้มีอะไรบ้าง เสร็จปุ๊บผมก็จะ พูดถึง ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ แบบเข้าแบบเขาเรียกอะไรอะ แบบ เลื่อยเปื่อย เลื่อยเปื่อยก็คือ ก็คือมันจะมีของบางอย่างที่มันสามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ แต่บางอย่างก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ไม่ได้ ดังนั้นผมก็เลื่อยเปื่อยก็คือ ผมจะเอาของที่แบ่งเป็นหมวดหมู่ไม่ได้มาพูดก่อนนะครับ เราไปเริ่มกันเลย ในนี้ครับก็จะมีระบบอยู่หลายอย่างเลยก็คืออย่างเช่น ตรงนี้ก็จะมี เห็นคุณก็จะเห็นอยู่ว่ามันจะมีระบบท่อ ท่อส่งของ แล้วก็จะมีระบบเนี่ยโต๊ะคราฟก็จะเป็นระบบคราฟอัตโนมัติอะไรพวกนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสร้างพลังงาน ส่วนไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวอะไร อันนี้เป็น mod thermal expansion ไม่เกี่ยว ก็คือไอ้ตัว mod extra utility มันไม่ใช่ mod พลังงาน มันก็มีตัวสร้างพลังงานกับตัวใช้พลังงานแค่นั้นเอง ไอ้พวกตัวเก็บพลังงานไม่มี ก็เลยต้องพึ่งไอ้นี่ mod อื่น <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีอย่างนี้ด้วยเป็น quarry เขาเรียกว่า quarry ประมาณว่าขุดอย่างเงี้ย ขุดแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ย จำนวนบล็อกเป๊ะๆลงไปถึง bedrock เลย ก็จะมีระบบนี้เหมือนกันสำหรับ mod นี้ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งซึ่ง ไม่ต้องใช้พลังงาน ระบบนี้ไม่ต้องใช้พลังงานนะครับ ก็สามารถ ก็สามารถทำงานได้เป็น เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เขาชื่อว่า คิว อี ดี อ่ะ Quantum Ental Entanglement Diviner มันแปลว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งระบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะอธิบายในวิดีโอ ต่อต่อไปนะครับ วิดีโอหลังๆอ่ะน่าจะมีอยู่ มีอยู่แล้วแหละ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์เลื่อยเปื่อย เอ้ยนี่มีมีถังนี่ ตรงนี้เราก็จะมีถัง ถังเราก็สามารถใส่ของได้ ใส่เอ้ยใส่ของเหลวได้ อย่างตรงนี้ก็เป็นถังเปล่า ถังน้ำ ถังลาวา แล้วก็โดยปกติถ้ามาถ้าโหลดลงแค่ mod นี้ mod เดียวก็จะมี สาม อย่างนี้ ถังเปล่า ถังน้ำ ถังลาวา แต่ถ้าลง mod อื่นเพิ่มด้วย ก็จะมีพวก mod ที่เพิ่มของเหลวเข้ามา อย่างเช่น Thermal Expansion ก็จะมีเพิ่มของเหลวขึ้นมา อย่างเช่นเอ่อ glowstone ของเหลว glowstone ของเหลว redstone อะไรพวกนี้ หรือว่าถ้าเป็น Tinker Construct มันก็จะมีของเหลว เวลาเอาของเหลวไปใส่ smeltery แล้วก็เอาออกมา เออ เอาโลหะไปหลอมใน smeltery แล้วก็เอาโลหะ เอามาใส่ bucket เราก็สามารถเทใส่ถังพวกนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้เราไปดูอุปกรณ์เลื่อยเปื่อยกันเลยครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ มาดูก่อนเลย Cursed Earth Conveyor Belt Redstone Clock ปึ๊บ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 เรามาดูทีละอันกันเลย Angel Block นะครับ เริ่มต้นโดย Angel Block เวลาคุณแบบเวลาคุณอยากจะสร้างอะไรที่สูงๆอ่ะ บางทีคุณก็ต้องต่อบล็อกขึ้นไปใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อบล็อกขึ้นไปปุ๊บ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 เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องทุบบล็อกล่างทิ้งปุ๊บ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 โอ้โห ใช้เวลานานไหมครับ นาน ทีนี้นะครับ mod นี้มันจะมีอุปกรณ์ที่เราถามสามารถทำให้เราบินได้ในโหมด Survival ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงในวิดีโอต่อๆไป ซึ่งวิดีโอนี้ยังไม่พูดถึงนะครับ เห็นไหมครับผมบินได้ พอบินได้ปุ๊บ คุณอยากสร้างอะไรในท้องฟ้า คุณมี Angel Block ซึ่งวิธีการ craft ก็คือ Feather สองอัน Obsidian Gold Ingot ปุ๊บ คุณก็จะสามารถวางบล็อกในอากาศได้อย่างง่ายๆเลย ปุ๊บ ตอนนี้นะครับ ผมคลิกขวาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันมาละ Angel Block มันมาให้เลย ปุ๊บ เยี่ยม ก็คือเวลาเราบินปุ๊บ เราอยากวางบล็อกตรงไหน เราคลิกขวาเลย มันก็จะมาให้ เสร็จปุ๊บ อันต่อมาครับ blackout curtains blackout curtain มีไว้เพื่อ เพื่อให้เวลาแบบ เวลาเราต้องการห้องมืดๆ เวลาเราต้องการห้องมืดๆไม่เราไม่จำเป็นต้องแบบขุดลงไปในถ้ำแบบลึกๆ ลึกๆ ลึกๆ มันถึงจะมืด เราแค่มี blackout curtains แล้วก็จะทำให้เราสามารถสร้างห้องมืดได้ง่าย ๆ เลย อย่างเช่นดูตรงนี้ครับ เอฟ สาม ตอนนี้ อ่า เอส แอล นะครับ เอส แอล Skylight ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ตอนนี้ สิบสี่ นะครับ ผมเดินเข้าไปปุ๊บ มันก็จะค่อยๆลง สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ถ้าเรามี Blackout Curtain นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็ ขนแกะสีอะไรก็ได้ หก ชิ้น เป็นอย่างนี้ แล้วปุ๊บ คลิกขวาปุ๊บปุ๊บ โอเค ปุ๊บ คลิกขวาปุ๊บ เราก็ ตอนนี้เราก็ได้ห้องมืดแล้ว ก็คือไอ้ Blackout Curtain มันจะลด ลดแสงให้ครึ่งหนึ่ง อย่างเช่นตรงนี้ สิบสี่ มาดูตรงนี้ครับ สิบห้า ตอนแรกเป็น สิบสี่ แต่ตอนนี้มันลดเป็น เจ็ด แล้ว Skylight เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย แถวๆนี้ ทำให้มันลดลงครึ่งหนึ่ง แสงลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากได้ให้มันลดเต็มๆเลย อยากให้มืดสนิท เราคุณก็ใส่สองชั้นได้ ต่อมานะครับ watering can เราจะมาดูกันกับ watering can นะครับ watering can ตอนแรก watering can ถ้าคุณคราฟนะครับ คุณวิธีการคราฟคุณก็จะใช้ มีสองแบบนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปิด peaceful คุณก็ใช้ iron สี่อัน bowl แล้วก็ bone meal แต่ถ้าคุณเปิด peaceful นะครับ คุณก็สามารถคราฟได้โดยการใช้ stone สี่อัน แล้วก็ bowl อีกหนึ่งอัน ซึ่ง watering can นี้นะครับ มีประโยชน์มากเลย ทำให้เราสามารถรดน้ำได้ คลิก ตอนแรก watering can จะ empty นะครับ มันจะบอก empty คุณไปคลิกขวาที่น้ำปุ๊บ เราก็จะได้ watering can มาแล้ว ซึ่งมีน้ำ พอเรามีน้ำปุ๊บ เราก็คลิกขวาไปที่พืช มันก็จะรดน้ำให้ แล้วจะทำให้พืชโตเร็วขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยดีมากเลย ก็ นี่แหละ ลดไปเรื่อยๆ มันจะมีพื้นที่ลดได้ มันจะลดได้พื้นที่ประมาณ สามคูณสาม แล้วก็ในอนาคตก็จะมี อ่า มันก็จะมีอัปเกรดของ watering can เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้เราสามารถลดน้ำได้ เก้าคูณเก้า โอ้โห ใหญ่มากเลย แต่ที่ตอนนี้เอาอย่างนี้ไว้ก่อน คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้ พืชมันโตเร็วขึ้นมากเลยนะครับ จากปกติใช้เวลาแบบประมาณหลายวันเลย ใน Minecraft กว่าจะโตเต็มที่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขอให้มันโตสักอันหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมครับ ก็จะได้ละ แป๊บเดียวได้เลย แล้วก็อันนี้ถ้าเราใช้เยอะๆปุ๊บ มันก็สามารถ broken ได้เหมือนกัน ตรงนี้ watering can broken ต่อไป ต่อไปนะครับ block update detector block update detector มันก็จะตรวจสอบว่าบล็อกข้างๆมีการอัปเดตหรือไม่ block update detector ครับ มีวิธีการ craft ก็ stone หกอัน redstone torch sticky piston แล้วก็ redstone แล้วก็มี block update detector อีกอันนะครับ เป็น advanced เราจะใช้ block update detector ธรรมดา มา craft รวมกับ stone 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 แล้วก็ block of redstone อีกสี่อัน ปึ๊บ สองอันนี้มันต่างกันยังไงครับ ผมก็จะวางไว้ครับ สองอัน ปึ๊บ มันจะตรวจสอบบล็อกข้างๆว่ามีการอัปเดตหรือไม่ ถ้าผมเกิดผมวางบล็อกขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟขึ้นทั้งสองฝั่งเลย อุ้ย แหลกเล็กน้อยนะครับ ขอโทษครับ ปุ๊บ มันจะมีการอัพ เห็นไหมครับ สัญญาณ redstone เมื่อกี้ มันก็จะมีออกมา ว่ามันมีการอัปเดตบล็อกนะจ๊ะ ไม่ว่าจะวางบล็อกทุกบล็อกก็จะมีการอัปเดตขึ้นมา แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือบล็อกอัปเดต detector แบบ Advanced นะครับ มันจะสามารถ มันจะสามารถ detect ได้ว่าพืชโตหรือไม่ อย่างเงี้ย ถ้าพืชโตนะครับ เห็นไหมครับ พืชโตเวลาพืชโตอะ อัปเดต detector อันนี้มันจะไม่ทำงาน แต่อันนี้จะทำงาน Advanced เนี่ยจะทำงาน ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นตรงนั้น ไฟขึ้น เห็นไหมครับ ก็ขึ้นอีกแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปนะครับ redstone clock redstone clock นะครับ ก็วิธีการ craft ก็ torch redstone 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 แล้วก็ stone อีกสี่อัน redstone clock ชื่อก็บอกอยู่ว่ามันเป็น redstone clock มันเอาไว้ปล่อยสัญญาณนาฬิกาแบบนี้ปุ๊บ ทุกวินาทีมันก็จะส่งสัญญาณออกมา ปุ๊บ ปุ๊บ ส่งสัญญาณทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ต่อมา conveyor belt conveyor belt นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ที่ดีนะครับ conveyor belt นี้เอาไว้ส่งของได้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าคุณวางบล็อกนะครับ คุณมองหน้าไปทางไหน มันจะมีลูกศรชี้ออกมาทางที่คุณมอง เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณมองปุ๊บ เวลาเวลา มันมีประโยชน์ยังไงครับ คุณสามารถส่ง item ได้ผ่านทาง conveyor belt ปุ๊บ หรือวิธีการ craft สนิทเลย วิธีการ craft ก็คือ rail หก อัน iron ingot สอง อัน แล้วก็ redstone อีกหนึ่งอัน จะได้ conveyor belt แปด อัน เวลาคุณโยนของไปปุ๊บ ถ้ามีของวางอยู่ในนี้ปุ๊บ มันจะเลื่อนไปตามรางเลย แล้วก็มันจะส่งของได้ตามที่เราต้องการ ถ้าคุณพยายามส่งกลับก็ส่งไม่ได้นะครับ มันจะย้อนกลับมาหาตัวคุณ เพราะลูกศรชี้บอกว่ามันจะไปทางไหน นอกจากนี้นะครับ คุณยังสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย ทีนี้นะครับ คุณสามารถทำอย่างนี้ได้ สามารถเอาของวนลูปได้ ปึ๊บ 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 แบบนี้ได้ แล้วเวลาคุณโยนของไปปุ๊บ มันจะไหลไปตามราง แบบนี้เลย สามารถหักเลี้ยวได้ด้วย ปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วนอกจากนี้ปุ๊บ แม้แต่จะเป็นสัตว์หรือ monster ถ้าวางบนนี้ ถ้าเกิดเข้าไปบนนี้ปุ๊บ มันก็จะไหลไปตามทาง เหมือนกัน ตัวคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณไปยืนบน conveyor belt มันก็จะเลื่อนอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องบังคับ แต่ถ้าคุณอยากหยุด คุณก็กด shift พอคุณกด shift ปุ๊บ คุณก็จะหยุดอัตโนมัติ เอ้ยเอ้ยอ่าออกแล้ว ต่อไป conveyor belt เสร็จปุ๊บ Curse Earth Curse Earth นี่อันตราย ผมขอปรับเป็น game mode หนึ่ง และก็ต้องปรับอย่างนี้ Curse Earth นะครับ เป็นดินที่สามารถแพร่กระจายได้ เป็นดินที่อันตราย ผมแล้วผมก็จะปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนปึ๊บ ถ้าผมมี Curse Earth นะครับ Curse Earth มันสามารถ spawn monster มาได้ หน้าที่ของ Curse Earth คือ spawn monster เห็นไหมครับ ซอมบี้มาแล้ว ถ้า Curse Earth มันอยู่กลางแดดปุ๊บ มันจะโดนเผาไปเลย เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับปึ๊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 บแล้วต่อไป Trash Can Chandelier Magical Wood แล้วก็ Spike Peaceful Table นี่ครับ ถ้า Curse Earth มันโดนเผานะ เอ้ย โดน โดนแสงพระอาทิตย์นะครับ มันก็จะโดนเผาได้ โดนเผาเลย เวลาเราทุบทิ้ง เราก็จะได้ dirt ธรรมดา แล้วมันสามารถแพร่กระจายได้นะครับ ตอนกลางคืนมันสามารถแพร่กระจายไปกับ dirt ได้ สมมติถ้ามี dirt วางข้างๆ แล้วเราเซตเวลาตอนกลางคืน Curse Earth มันก็จะเลื่อนเคลื่อน เอ่ยเพิ่มขนาดได้ พอเพิ่มขนาดปุ๊บ โอกาสเกิด monster มันก็จะเยอะขึ้น ต่อไปเรามาดูกันกับ Trash Can Trash Can นะครับ มันก็จะมีช่องอยู่แค่นี้แหละ เราใส่อะไรเข้าไปปุ๊บ มันก็จะทำลายทั้งหมดทันที ทำลายทันที ปุงปึ๊บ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 ทำลายทันที วางเข้าไปปุ๊บทำลายเลย เท่านี้แหละ Trash Can ซึ่งวิธีการ craft Trash Can นะครับ ก็ Chest Cobblestone แล้วก็ Stone ต่อไป Magical Wood นะครับ Magical Wood นี่ก็มันเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอก มันแค่เอาไปสามารถเอาไป craft อย่างอื่นต่อ วิธีการ craft ก็ Gold Ingot แล้วก็ Enchanted Book อะไรก็ได้ แล้วก็ Bookshelf อยู่ตรงกลาง ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในในการ craft อย่างอื่นนะครับ ต่อไป Chandelier Chandelier วิธีการ craft ก็คือ Gold Ingot Diamond แล้วก็ Torch สี่อัน พอมี Torch สี่อัน บางคนอาจจะคิดว่า มันสว่างขึ้นเหรอ ไม่ใช่ครับ มันไม่สว่างขึ้น แต่สิ่งที่มันทำได้ก็คือ ก็คือ แม้ว่าครับ นี่จะเป็นห้องมืด สมมติผมปิด curtain ละปุ๊บ แล้วผมวาง chandelier เสร็จปุ๊บ โดยปกติ monster มันจะไม่เกิดในที่สว่างใช่ไหมครับ มันจะไม่เกิดในที่สว่าง แต่ถ้าเกิดผมห้องข้างเนี้ย สมมติผมสร้างห้องข้างๆเป็นห้องมืดๆอยู่ แล้วอยู่ในระยะ สิบหก บล็อกจาก chandelier monster จะไม่สามารถเกิดได้นะครับ เลยไม่สามารถเกิดได้ ยกเว้นจะมี spawner ครับ มันถึงจะเกิดจะเกิดได้ ก็ตามนั้น ดูดูสิครับ Curse Earth โดนทำลายครับ ต่อไป Spike Spike ก็มี Wooden Spike Iron Spike Golden Spike แล้วก็ Diamond Spike Spike ก็คือเป็นเป็นหนาม วิธีการ craft ก็ Wooden Log ล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ Plank สามอัน แล้วก็ดาบ คุณอาจจะเห็น plank สีแปลกๆครับ เห็นเปลี่ยนสีไปมาเลย ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตกแต่ง ตกแต่งสีเหมือนกันนะครับ ไว้คอยติดตามชมแล้วกัน แล้วก็จะมี Iron Spike Iron Sword Iron Ingot แล้วก็ Block of Iron ก็จะได้ Iron Spike Gold Spike Golden Spike นะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าแทนที่จะใช้เอ่อ Iron Ingot ก็ใช้ Magical Wood แทน เพราะว่า Magical Wood มันใช้ Gold Ingot อยู่แล้ว แล้วก็ Diamond Spike นะครับ ก็เอาเป็นการอัปเกรดจาก Golden Spike ก็คือเอา Golden Spike มา craft รวมกับเพชรพวกเนี้ยก็จะได้ Diamond Spike แล้วมันมีผลยังไง ตอนนี้ผมเปิด Peaceful นะครับ ไม่งั้นผมตาย Wooden Spike นะครับ ถ้าเราเดินผ่านปุ๊บ เลือดเราจะลดประมาณ ศูนย์จุดห้า ทีละ ศูนย์จุดห้า ครับประมาณ ลดทีประมาณ ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเป็น Iron Spike นะครับ เราจะลดประมาณ หนึ่ง หัวใจครึ่ง ถ้าเป็น Golden Spike ผมจะลดประมาณ สอง หัวใจ ทีละ สอง หัวใจ แต่ถ้าเป็น Diamond Spike นะครับ ผมจะลดประมาณ สี่ถึงห้า หัวใจเลย เยอะนะครับ <laughs> Diamond Spike เอาไว้แบบเวลา monster เดินผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไว้ทำกับดักหน้าบ้าน monster เดินผ่านปุ๊บ ตึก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 ตาย อย่างนี้ได้เลย สุดท้าย Peaceful Table นะครับ Peaceful Table คืออะไร Peaceful Table วิธี craft ก็ปึ๊บ วิธีการ craft ก็คือ Emerald สี่ อัน Plank สี่ อัน แล้วก็ Ender Pearl อีกหนึ่งอันนะครับ นี่คือ Peaceful Table Peaceful Table คืออะไร บางทีครับสำหรับคนเปิด Peaceful นะครับ แบบบางทีพ่อแม่อาจจะไม่อนุญาตให้เปิด Monster พอทำให้เกิดความรุนแรงอะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้ ก็แบบเวลาเราเปิด Peaceful ปุ๊บ เราก็จะได้ไอเทมพวกบางอย่างอย่างเช่นพวก Bone หรือว่า Spider Eye อย่างเงี้ยก็หาไม่ได้ String หรือ gunpowder หรือ zombie flesh อะไรเงี้ย rotten flesh ไม่มี เราก็จะหาไม่ได้ในโหมด survival ดังนั้นไอ้ peaceful table นี่จะเป็น เป็นโต๊ะที่เอาไว้ เพื่อหาของพวกนั้นให้คุณเอง วิธีการทำนะครับ peaceful table พอเรามี peaceful table ปุ๊บ เรา peaceful table มาวาง แล้วเอา chest วางไว้ข้างๆ เสร็จปุ๊บ เราเราจะหาดาบ ดาบอะไรก็ได้ ชนิดไหนก็ได้ แล้วแต่เลย เราใส่เข้าไปใน chest พอเราใส่ปุ๊บ พอเราใส่ปุ๊บนะครับ แล้วเวลาตอนคืนปุ๊บ มันจะ มันจะสร้างที่ไหนก็ได้ที่มันมืดอ่ะ มันจะสร้าง monster ให้อัตโนมัติ พอสร้างให้อัตโนมัติแล้วก็ มันจะฆ่าให้เลย เพราะปกติถ้าคุณเคยเปิด Peaceful นะครับ เวลาเวลาคุณ spawn monster ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมาแป๊บเดียวแล้วหายไปเลย ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไอ้ตัวนี้โต๊ะนี้ก็จะสร้าง monster ขึ้นมา แล้วก็ฆ่าทิ้งทันที แล้วของที่ผ่านการฆ่า ก็จะเก็บเข้าไปใน chest พอเสร็จแล้วปุ๊บ ดาบที่มันใช้ไอ้ peaceful table ใช้ในการตีนะครับ มันก็จะลด durability ลง ก็คือ ความทนทานก็จะน้อยลง ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนเวลาเราฆ่า monster ปกติอะถ้าเป็นพวกดาบหิน wooden ถ้าเป็นพวกดาบหินนะครับ ไอตัวนี้มันก็จะฆ่า monster ช้าหน่อยอ่ะไม่ไม่ฆ่าช้านะครับ คืออย่างเช่นดาบหินอะเวลาเราฆ่าพวกซอมบี้ เราก็ต้องตีสักสี่ที แต่ดาบเพชรเราตีแค่สามที ดังนั้นดาบหินก็เอ้ดาบไม้เนี่ยมันก็จะพังเร็วกว่า เรามาดูกันนะครับ พอเรามีพวกนี้ปุ๊บ เราใส่ดาบเข้าไปปุ๊บ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเซตเวลาเป็นตอนกลางคืนปึ๊บคอยดูนะครับ เดี๋ยวก็จะมี monster ออกมาแล้วไอ้ peaceful table ก็จะฆ่าให้ทันทีเลยนะครับ คอยดูนะครับ เห็นไหมครับ แวบๆไหมครับ เห็นไหมครับ มีซอมบี้มาแล้วครับ แล้วก็ไปแล้ว แป๊บเดียวจริงๆ คือแป๊บหนึ่งมันมาช้าจริงๆนะครับ แบบมาปุ๊บแล้วหายเลย เราพอกันดีกว่าครับ เปลี่ยนเวลากลับปุ๊บ แล้วเราไปดูของกัน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ คือบางทีเราฆ่ามอน เราฆ่าซอมบี้ ซอมบี้ก็ไม่ drop ของ เออ เป็นเรื่องปกติแหละ บางทีฆ่า monster monster ก็ไม่ drop ของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามัน drop ของเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะเข้าใน chest นี้แหละ แล้วสังเกตดูนะครับว่าดาบมันมี durability ลดลง ก็คือ พอเวลาเราฆ่าซอมบี้ปุ๊บ ดาบมันก็จะไอ้ขีดนี้ก็จะลดลงตามเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็นี่แหละครับก็คือ peaceful table นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ย ได้เสียงได้ยินเสียง creeper เสียง creeper เสียง creeper ฟึบ ไม่มี แต่ durability ลดลงนะครับ อะไรกัน แสดงว่า creeper ก็ไม่ drop ของ แต่ผมทดสอบก่อนอัดวิดีโอนี้ผมก็ทดสอบแล้วครับว่า มันจะมีซอมบี้ออกมาแล้วก็มี อุ้ย ตกใจ <laughs> ได้ยินเสียงไหมครับ เมื่อกี้ skeleton ปึ๊บ <laughs> ถูกทิ้งดีกว่า skeleton นะครับ มันมันสร้าง skeleton ออกมาแล้วฆ่าทิ้งทันทีก็จะได้ละ arrow กับ bone เห็นไหมครับ มากับตาเลย แล้ว durability ก็ลงลดลงด้วยนะครับ จากพันห้าเอ่อสักเท่าไหร่มันก็ลดลดลงเหลือพันห้าร้อยสองละ ก็นี่แล้วคือ peaceful table นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ